เอาละครับกับสวัสดีคนด้วยครับอยู่ผมเองนะครับ Matoko ก็เป็นไงบ้างครับสบายดีกันเนาะช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะก็เลยจะมาลงหน่อยเนาะ ก็ หลายๆคนอาจจะรู้จักกับเกมนี้นะครับก็คือ Poke Saga ใช่ วันนี้เป็นผมจะสุ่ม เอาโซกาเลโอเคยให้ดูนะครับ เป็นสิงโตนะ จริงๆสองตัวผมอยากได้ก็คือโซกาเลโอกับ เซเลสติลนะฮะ มันหนึ่ง โซกาเลโอ เหล็ก แป๊บนะเซเลสติลก่อน stat อยู่ที่738นะครับ skill มันก็ค่อนข้างโกงนะเนี่ยทำให้เป้าหมายเสีย stun 1 turn นะครับเมื่อโจมตีการคีสูงนะแรงนะเนี่ยHeavy Bomb เหล็ก Smackdown หินโนนี้ก็เนี่ยดูเพิ่มพลังโจมตี3 turn รอบ 60% แล้วนะ สามารถโจมตีโปเกมอนที่เจาะดินหรือบินอยู่ก็ได้นะครับ Autotomize นะครับลบ debuff ที่ตัวเองติดอยู่ทั้งหมดนะครับถ้าติด buff delay อยู่ครับก็เพิ่ม speed 50% 3 turn นะฮะ cooldown skill 3 turn เนาะ ค่อนข้างโกงนะแต่ว่า stat มันค่อนข้างจะน้อยกว่าโซคาริโอนะครับ เป็นตัวกายภาพใช่ไหม ใช่อ๋อเป็นตัวสายพลังโจมตีเวทอันเนี้ย โซการิโอ นี่ stat อยู่ที่755นะครับ เป็นสายพลังโจมตีกายภาพแบบเนี้ย Sunsteel Strike นะครับ ลดการป้องกันของฝ่ายตรงข้ามนะภายใต้ซึ่งถือว่าไม่ปกตินะก็ถือว่าดีนะ เนี่ยมันก็แต่ส่วนมากจะเป็นเหล็กมากกว่าเนาะ เหล็ก2 skill เลย เนี่ยครับ ถือว่าค่อนข้างดีนะ passive เขานะไม่โดนลดนะค่าพลังโจมตีแล้วก็ค่า speed แล้วก็ค่าพลังป้องกันเนาะ พลังสายพลังโจมตีกายภาพเดี๋ยวค่อยรีกันเนาะ200 200เหรอ ก็ไปหนึ่ง เดี๋ยวจะสุ่มนะฮะเดี๋ยวสักครู่มีทั้งหมดเท่าไหร่10ครั้งนะครับ10ครั้งเหรอ เดี๋ยวผมต้องเสียเพชรสุ่ม2รอบเพราะว่าตอนนี้ผมมีบัตรฟักไข่ ทั้งหมดกี่ใบวะ80มีทั้งหมด80ใบนะครับเดี๋ยวไป โอเคเราผมพร้อมแล้วไปทุกคนพร้อมยังต้องพร้อมแล้วแหละ ไป เหลืออีก 12,000 เพชรนะครับ ถึงจะได้เทพ1ตัวเนาะ แต่ว่า เราจะสุ่มหาเทพไปด้วยเลยใน 80 ใบนี้ครับ เราจะกดเปียวไปเลย 10 ใบนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะ กระตุกอย่างนี้ อะไร อะไรครับ โอ้โห ครับ พัฒนาสีส้ม โอเค ครั้งแรกบอลแดกนะฮะ ครั้งที่2กระตุกเนี้ย ไป ออริโน ไหน <laughs> คือแดก อ่ะ ครั้งที่3 ไป จริงการเจอเทพนี่ก็ยากเนี่ยใช้บัตรฟรีนะ ครั้งที่4ไม่มีชื่อขึ้นนะฮะ โอ้ ได้กบมา กินกาอีก <laughs> โกดังเต็มเลยเหรอ ถึงกับโกดังเต็มเลยเหรอ ฮะ เฮ้ยผมเพิ่มโกดังก่อนนะ เดี๋ยวไป100เพชรละ โอเค เดี๋ยวค่อยมารับเนาะ ไปเราสุ่มต่อกันเลย กระตุกนะฮะ ยังไงครับ ครั้งที่5ไปละ เอายาวตัวเดิมยาวโอ้ ครั้งที่6 ครั้งที่7กระตุกเยอะนะกระตุกถ้าดูรอบแต่มันไม่ค่อยจะออกเทพสักเท่าไหร่ ถึงมากก็เป็นเทพปลายแถวเนาะ นะ ครั้งที่8ครั้งท้าย ฮึบ ขอดีๆ โอ้ จบละ เดี๋ยวดูก่อน รับมาก่อน รับมาก่อน 8 รอบละ ก็ได้ประมาณกี่ชิป เดี๋ยว 160 ป่ะ 160ยังไม่ได้เหรอ ยังชิปไม่พอเลยเนี่ย ขาด 400 ชิป โอเค ผมว่าจะเก็บชิปไว้เอาเซเลสตีลด้วย ผมก็อยากได้เซเลสตีลเหมือนกันนะ งั้นเดี๋ยวผมจะใช้ชิปเอาแล้วกันเนาะ เพื่อไม่ต้องการเสียเพชรนะ เป็นไง โกวะ โอเค โอ้ยหนาว ช่วงนี้อากาศหนาวนะครับ ดูแลตัวเองด้วยนะ อย่าตายไวนะ <laughs> โอเค พูดเล่น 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 เดี๋ยวเอาชิป เมตากรแล้วกัน แล้วก็ปลา โอเค แลกได้แล้วนะ <laughs> ไอ้บอสจะกดแลกก็ไม่ให้แลกอีก โกดังเต็มนะฮะ โอเค เราไปดูกันนะ เก็บตัวไหนไว้ดี โอเค เก็บ อันนี้เก็บไปแล้ว1เก็บไว้ เก็บไว้ บอกเก็บไว้ เดี๋ยวให้เก็บเป็นคอลเลกชันได้นะฮะ กราเบียส กาเบรียลเลยร้านนี้ อะไรอีก ไอ้นี่ผม ไอ้นี่ใน ID หลักผม ไม่ใช่ ID หลักดิ เซิร์ฟหลัก เซิร์ฟหลักยังไม่มีนะ <laughs> โอเค โอเค ออเดโนโอ้ตัวนี้ค่า stat เดียวเองเนี่ย โอเค กี้มีออเดโนตัวไหนวะ นี่ป่ะที่ไปเลยออกได้ โอเคเดี๋ยวให้แลนโดรัสกินแล้วสไตร์เรามียังวะสไตร์อะ เดี๋ยวนะสไตร์มันเป็นแมลงใช่ โอเคสไตร์มีละ ตัวไหนที่มันมีซ้ำอีกวะแป๊บนึงผมขอดูนะใจเย็นๆ ถ้ามีซ้ำอีกผมจะได้ไปย่อย โอเค ตรงนี้ speed บวก10ช่างมันยังไงเราก็ไม่ได้ นี่ละ เดี๋ยวนะเรามีร่าง2อย่างวะ อ๋อเนี่ยร่าง2โอเคอันนี้เอาไปย่อยเลย speed -10โอ้ย โอเค แล้วก็กิ้งก่าธาตุความมืดใช่ไหมไม่ใช่ธาตุพิษ กิ้งก่ายังไม่มีโอเค เมื่อกี้ก็แลนโดรัสอยู่ไหนวะ โอเค ก็เอามาก็ดีนะผมจะนำมาให้เพิ่มความสัมพันธ์นะบวก speed ด้วยนะเนี่ย ดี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 กำลังดีเลย โอเค ไปเราไปแลกโซกาเลโอกันนะครับ ไป เอาละ1 2 3ไป yes นะพรุ่งนี้ก็อาจจะมาทำคลิปสุ่มเซเลสเตียลนะดูกันดูกันเพชรมี 14,000 อะแต่มันสุ่มได้กี่รอบเอง ได้สัก7รอบหรือเปล่า <coughs> รู้สึกเหมือนจะเป็นหวัดเนี่ย เดี๋ยวค่อยคิดทีแล้วกันเนาะ มา โอเคได้มาแล้ว ผมจะมาปั้นแทนโซยคุนดีไหมหรือจะเป็นปั้นแทนจิราชิดี จิราชิ speed มันค่อนข้างน้อยเลยอะ เขาพันขึ้นแล้วไอ้นี่ยัง800เลยอะ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะ ไม่ได้เอาสายบวก speed มาด้วย สุ่มมาได้ทำไงดี เออว่ะ <laughs> มันเป็นสายกายภาพผมไปโอ้ลืมเปลี่ยนนิสัยเลยเนี่ย ลืมเลยอ่ะจบเลย เป็น speed ก็ค่อนข้างให้มาดีอยู่นะกับเลือด อันนึงนะครับ โอเคค่าแอคแท็ก เดี๋ยวได้มากกว่านี้ ฮึบฮึบ ขอเยอะกว่านี้ได้ไหมโอเค ฮึบ อ๋อเสียเพชร <laughs> ช่างมันช่างมันเดี๋ยวค่อย โอ้ยเสียเพชรฟรีเลย500ละ งั้นเดี๋ยวเราใช้เพชรสัก200แล้วหาของให้มันแล้วกัน โอเคเหลือ13,000แล้วพอไหมนี่ พอสุ่มหรือจะติวไหมเนี่ยอาจจะพอแต่ว่าอาจจะเหลือไม่มากนะฮะ แลนโดรัสนี่ ก็อยากจะปั้นอยู่นะแต่ว่า แต่ว่าตกกาเลโอพลังยังน้อยกว่าอยู่เนี่ย609อ๋อมัน stat มันมาให้ มากกว่า โอเคเดี๋ยว มาคลิปนี้ผมก็จะปั้นมันไปด้วยเลยนะ ไม่ถูกโจมตีคริความเสียหาย S อัปเกรดเวลาโจมตี Attack ต่อครั้ง ต่อครั้งจะเพิ่ม Attack 8% มีผล7รอบ ยังไงดี จริงๆผมอยากได้ เพิ่ม speed มากกว่านะ อันนี้ก็ดีนะไม่ถูกโจมตีคริอ่ะเดี๋ยวเอาบันทึกไปก่อน ไม่ถูกโจมตีคริมันเป็นระดับนี่นะ อันนี้ก็ได้แหละโอเค อุปกรณ์ <laughs> อะไรใส่มันดีวะ ใส่ไปแล้วกัน โอเคครับไปปั้นกันเลย58มีตัวไหนเพิ่มความสามารถเลยเนี่ยหรือไม่มีเลย ไป อึ๊บ นะครับไปครับไปหมดแล้วเหรอ <laughs> หมดแล้วเหรอนี่ เมื่อยังเลย skill ตอนนี้ไม่ค่อยจะมีอะไรเลย แต่ใส่ได้ไปอยู่ ค่า stat ค่อนข้างจะ พื้นยากเลย เมื่อกี้มีตัวอะไรที่ยังไม่ได้ นี่วะ ล็อกไว้ก่อนนะเดี๋ยวเอามันไปย่อยอีก ไอตัวดาบ เอาเฮ้ย ตัวลอยซะสูงเลย โอเค 52,000แล้วเหรอ แต่ก็ยังขึ้นช้าดีนะ <coughs> มาผมไปเลย10 ครั้ง ตั้งเหลือ 83,000 มาคิดดู เดี๋ยวค่อยเติม EP คูณ3นะผมได้กดฟาร์มเร็ว10รอบเลย โอเค เฮ้ยพลังงานหมดละยังรวดเร็วเลย เดี๋ยวให้ปั้นต่อนะ โอเคปีประมาณนี้แหละเท่านี้เดี๋ยวปั้นต่อ เริ่มตามขึ้นมาละ เดี๋ยว up skill อีก โอเคครับก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ มีกำลังใจเอาเพชรไปสุ่มเนาะไม่ค่อยอยากจะเสียเพชรไปสุ่มเท่าไหร่เลย ไป ถึงเวลาแล้ว โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ